คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดสนุก พี่นุ่นมารายงานตัวแล้วค่ะ วันนี้พี่นุ่นจะพาเด็กๆไปสนุกกับช่วง คิดสนุกกับภาษาไทยในเกมคำไทยอะไรเอ่ยพี่นุ่นจะมีภาพให้เด็กๆดู และเด็กๆจะต้องถอดคำจากภาพที่เห็นให้ได้ค่ะและเหมือนเดิมเลยวันนี้พี่นุ่นมีสมาชิกคิดสนุกคนเก่งที่มาเล่นเกมกับพี่นุ่นค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะพี่นุ่น
ได้ยินเสียงพี่นุ่นชัดไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้ววันนี้พร้อมที่จะเล่นเกมนี้ไปกับพี่นุ่นหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าค่ะเราไปเล่นเกมนี้ด้วยกันเลยค่ะเด็กๆภาพแรกคือภาพเด็กผู้หญิงกำลังเทน้ำลงพื้นค่ะ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกและภาพที่สองค่ะ เป็นภาพที่ง่ายมากๆเลย ส่วนนี้ทั้งหมดเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม
ราดหน้าค่ะ
ราดหน้าค่ะ
และราดหน้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเด็กๆ
เย้
เก่งมากๆเลยค่ะคำว่าราดหน้าพี่นุ่นอยากให้เด็กๆสังเกตคำว่าราดค่ะ ราดสะกดด้วยรอเรือหรือว่าลอลิงคะเด็กๆ
รอเรือ
รอ เรือครับ
ใช่แล้วค่ะ ราดที่สะกดด้วยรอเรือมีความหมายว่าเทของเหลวๆเช่นราดน้ำให้กระจายแผ่ลงพื้นค่ะแต่ถ้าลาดที่สะกดด้วยลอลิงจะมีความหมายว่าปูแผ่ออกไปเช่นลาดพรมนั่นเอง ได้รู้จักกับคำว่าลาดที่สะกดด้วยรอเรือและลอลิงกันแล้วต่อไปพี่นุ่นจะชวนเด็กๆไปสนุกกันต่อกับเกมคำไทยอะไรเอ่ยในรอบที่สองค่ะไปดูภาพด้วยกันเลยค่ะเด็กๆภาพแรกเป็นภาพของเหลวที่เราใช้ดื่มใช้กินค่ะเด็กๆเรียกว่าอะไรนะ ส่วนภาพที่สองเป็นภาพของพืชผักที่มีรสเผ็ด เอ๊ะ เมื่อถอดคำจากภาพทั้งสองภาพนี้แล้ว พี่นุ่นว่าจะต้องเป็นของกินที่แสนอร่อยแน่ๆเลยค่ะ เด็กๆทางบ้านคะ สมาชิกคิดสนุกคะ เดี๋ยวเรามาตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม
น้ำพริกครับ
และน้ำพริกเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะเด็กๆ น้ำพริกเป็นอาหารคู่ครัวคนไทยมาอย่างช้านานค่ะเด็กๆ อย่างในสำนวนไทยก็มีคำว่าน้ำพริกด้วยค่ะเด็กๆ นั่นก็คือสำนวนไทยที่ว่า ตำน้ำพริก ละลายแม่น้ำนั่นเองค่ะ มีความหมายว่าลงทุนไปโดยได้ผลประโยชน์ไม่คุ้มทุน หรือเสียทรัพย์จำนวนมาก โดยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ได้รู้จักกับน้ำพริกกันไปแล้ว ต่อไปพี่นุ่นจะชวนเด็กๆไปสนุกกันต่อกับเกมคำไทยอะไรเอ่ยในรอบที่สามค่ะ ไปดูภาพด้วยกันเลย ภาพแรกเป็นภาพธัญพืชสีเหลืองทอง เมื่อนำไปหุงเนี่ยมีกลิ่นหอมมากๆเลย และภาพที่สองก็คืออวัยวะที่อยู่เหนือเท้าขึ้นไปเขาเรียกว่าอะไรนะ และภาพสุดท้ายก็คือสัตว์ที่มีเสียงร้องอูดอูด ได้เวลาตอบแล้วค่ะเด็กๆ ตอบเสียงดังๆให้พี่นุ่นชื่นใจหน่อยค่ะว่าคำไทยในวันนี้ก็คือ
ข้าวขาหมูครับ
และข้าวขาหมูเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะเด็กๆ แค่ได้ยินชื่อพี่นุ่นก็หิวข้าวแล้วค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย ซึ่งมีประเพณีเกี่ยวกับข้าวด้วยค่ะ นั่นก็คือประเพณีการทำขวัญข้าว เป็นประเพณีบวงสรวงพระแม่โพธิ์ศพ ผู้เป็นวิญญาณแห่งข้าว โดยเชื่อว่าถ้าข้าวมีขวัญสิงอยู่ประจำ ไม่ไปไหน ต้นข้าวก็จะงอกสมบูรณ์ให้ผลผลิตที่ดีค่ะ เราเล่นเกมคำไทยอะไรเอ่ยกันไปถึงสามรอบแล้ว แต่ยังเหลืออีกหนึ่งรอบค่ะเด็กๆ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ ไปดูภาพด้วยกันเลยค่ะ ภาพแรกเป็นภาพที่มีน้ำกำลังเดือดปุดๆค่ะ การที่น้ำจะเดือดแบบนี้เราจะต้องทำอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ส่วนภาพที่สองเป็นภาพของผู้หญิงกำลังคลุกเคล้าผักให้เข้ากัน เขาเรียกว่าอะไรนะ และภาพสุดท้ายพี่นุ่นเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เด็กๆทุกคนจะต้องชอบอย่างแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม
ต้มยำกุ้งครับ
และต้มยำกุ้งเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต้มยำกุ้ง เด็กๆรู้ไหมคะว่าต้มกับยำมีความหมายที่แตกต่างกันค่ะ ต้มหมายถึงการใช้ความร้อนทำให้ของเหลว เช่นน้ำหรือสิ่งอื่นๆเดือด แล้วก็สุกค่ะ ส่วนคำว่ายำมีความหมายว่าเขาคละปะปน แต่พอเอาต้มและยำมารวมกันก็จะได้เป็นชื่ออาหารนั่นเองค่ะ อย่างเช่นต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้เล่นเกมคำไทยอะไรเอ่ยกันไปถึงสี่คำ ว่าแต่เด็กๆจำกันได้ไหมคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง
จำได้ครับ
มีคำว่าอะไรบ้างคะ
ราดหน้าครับ
ราดหน้า
น้ำพริกค่ะ
น้ำพริก
ข้าวขาหมูค่ะ
ข้าวขาหมู และคำสุดท้ายก็คือคำว่าต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็ได้เล่นเกมคิดสนุกกับภาษาไทยกันจบแล้ว สนุกไหมคะเด็กๆ
สนุกค่ะ ค่ะ
ไว้ครั้งหน้าเรามาเล่นเกมนี้ด้วยกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ เด็กๆทางบ้านคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปสนุกกันต่อกับช่วงสมาชิกคิดสนุกประจำวันละค่ะ วันนี้เขามาเล่นเกมค่ะ แต่ว่าเป็นเกมอะไรนะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลย เกม เอ๊ะ สีอะไรนะ เด็กๆจะมีเวลา สามสิบ วินาที ในการบอกสีที่เห็นไม่ใช่อ่านตัวอักษร เมื่อเด็กๆบอกสีได้ถูกต้องจะได้รับหนึ่งดาว เด็กๆทางบ้านที่ดูอยู่ก็เล่นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สู้ๆนะคะเด็กๆ
แดงเขียวค่ะ ม่วง เหลือง ส้ม แดง เขียว ชมพู เหลือง เขียว ม่วง ส้ม เขียว ม่วง
และสมาชิกคิดสนุกในวันนี้ทำสถิติเก็บดาวไปได้ทั้งหมด สิบสาม ดาว เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกประจำวันในวันนี้มากๆเลยนะคะ ที่มาเล่นเกม เอ๊ะ สีอะไรนะ กับพี่นุ่น แล้วถ้าเด็กๆทางบ้านคนไหนอยากมาเป็นสมาชิกคิดสนุก อยากมาเล่นเกมกับพี่นุ่นแบบนี้ ก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยค่ะ ที่นี่เลย แฟนเพจคิดสนุกค่ะ พี่นุ่นรอเล่นเกมกับเด็กๆอยู่นะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราจะกลับมาสนุกด้วยกันใหม่ ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางช่อง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข สี่ วันนี้พี่นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาเล่นเกมด้วยกันใหม่นะคะ